Ooh, baby. Pump, pump, pump it up. Ooh, baby. Don't make it stop, no.
ชื่อเก๋ค่ะ สรัญญาอัมพวันค่ะ ในร่างกายของเก๋อะเก๋ว่าเก๋ชอบดวงตา sexy อะ สำหรับเวลานอนนะคะ ใส่เสื้อธรรมดา แต่ว่าไม่ได้ใส่ชุดชั้นในนะ เพราะเขาบอกว่าใส่แล้วมันไม่ดี
The X Code ร่วมสนุกสุดซ่าท้าทายสายตากับการตามหา The X Code รหัสลับสุด sexy ของน้องเก๋ได้เลย เพียงกดดอกจัน สามสามหกเก้าสี่ แล้วโทรออก กดหนึ่งถ้าคิดว่า X Code คือ สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบหก กดสองถ้าคิดว่า X Code คือ สามสิบหก ยี่สิบห้า สามสิบสี่ ห้าท่านที่สายตาดีประจำสัปดาห์รับฟรี Allure Magazine ไปเลย พิเศษสำหรับลูกค้า TrueMove และ TrueMove H ลุ้นรับบัตรเติมเงินมูลค่า หนึ่งพัน บาท หนึ่งร้อย รางวัล iPhone ห้า สิบ เครื่อง และรางวัลใหญ่ ร่วมตะลุยเกาหลีกับสาวโรเกิลสิบ รางวัล ถ้าสายตาและความซ่าของคุณขั้นเทพจะรออะไร The X Code